หยง เมื่อไหร่นายจะแนะนำแฟนนายให้เรารู้จักอ่ะ
เขาเลิกกับเราแล้วอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะก็เห็นรักกันอยู่ดีๆทำไมถึงเลิกกันหรอ
จะมีเหตุผลอะไรอีกล่ะ ก็เรามันจนไง ก็เลยทิ้งเราไปหาคนรวยอ่ะ
เลยเปล่า
แฟนเก่าฉันเองอ่ะ
อ๋อนี่เหรอแฟนเก่าเธออะ ที่บอกว่าเป็นคนส่งของใช่ปะ
มันนั่งร้านหรูๆแบบเนี้ยมีปัญญาจ่ายเหรอ นี่แฟนใหม่ฉันเอง แล้วผู้หญิงคนนี้คือ
อ๋อ เขาเป็น
ฉันเป็นแฟนเขาเองค่ะ
ขอโทษนะครับ โต๊ะนี้เราจองแล้วนะครับ รบกวนคุณไปนั่งโต๊ะอื่นได้ไหมครับ
ก็กูอย่านั่งที่นี่อ่ะมีปัญหาอะไรเปล่า
มาร้านหรูขนาดเนี้ยสั่งแค่น้ำเปล่าเนี่ยนะ
น้อง มานี่หน่อย
รับอะไรดีคะ
น้องเอาไวน์ที่แพงที่สุดดีที่สุดของร้านมา
ได้ค่ะ
น้องคะ พี่ก็ขอไวน์ที่แพงที่สุดแล้วก็ดีที่สุดของร้านค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้อง เอามา6 ขวดเลย
ได้ค่ะ
พี่ก็ขอ6 ขวดนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยว เอามาลังหนึ่งเลย
ได้ค่ะ
ของพี่ก็ลังหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ได้ค่ะ ลูกค้าสะดวกเป็นเงินสดหรือว่าบัตรเครดิตคะ
เท่าไหร่ครับ
138,800 บาทค่ะ
บัตรเครดิตป่ะ แล้วคุณล่ะ
ของพี่เท่าไหร่คะ
เหมือนกันค่ะ 138,800 บาทค่ะ
คุณอ้อยคะ รบกวนทำส่วนลดให้เขา10%แล้วก็แถมผลไม้ให้เขาจานหนึ่งนะคะ
ค่ะเจ้านาย ขอโทษนะคะคุณลูกค้า วงเงินเครดิตของคุณลูกค้ามีไม่พอจ่ายค่ะ รบกวนเชิญคุณลูกค้าที่เคาน์เตอร์ด้วยค่ะ
เป็นไปได้ไงอ่ะ
เชิญค่ะ ไม่ได้ค่ะคุณลูกค้า
เป็นไปได้ไงอ่ะ ที่รักที่รักช่วยจ่ายให้ก่อนได้ไหม
ฉันไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอก
แล้วเงิน ที่พี่ให้ไปเดือนที่แล้วล่ะ
ฉันเอาไปซื้อกระเป๋าหมดแล้ว
งั้นเอางี้รออยู่นี่แหละ เดี๋ยวพี่ไปเอาเงินที่รถ
คุณลูกค้า
เนี่ย
พี่คะ หนูไม่มีเงินเยอะขนาดนั้น แล้วหนูก็ติดต่อแฟนไม่ได้แล้วด้วย หนูขอไปตามแฟนได้ไหมคะ
คุณคะ ไม่ต้องไปตามแล้วค่ะ ฉันเห็นเขาขับรถออกไปแล้ว คุณจำไว้นะ คนบางคนเขาอาจจะรวยจริง แต่เขาก็ไม่สามารถให้คุณได้ทั้งหมดที่เขามี เพราะว่าเขาไม่ได้รักคุณ แต่กับบางคน ถึงแม้เขาจะไม่ได้มีเงินทองมากมาย แต่เขาก็สามารถให้คุณได้ทั้งหมดที่เขามี เพราะว่าเขารักคุณจริง บิลนี้คุณไม่ต้องจ่ายแล้วนะ หยงเป็นคนจ่ายให้คุณแล้ว